สวัสดีครับ อืมอืมเมื่อกี้ที่ผมตัดเพราะแอปมันอัดได้ได้ไม่นานนะครับ ผมก็เลยตัด พอเราเราสตาร์ทเครื่องแล้วก็วิ่ง เราสตาร์ทเครื่องแล้วมันมันจะชี้บอกอย่างนี้ให้เรากด เนี่ยกดมาที่รูปน้ำมันนะครับ แล้วก็ตัวนี้อะไรนะ ตัวนี้ให้กดอีกทีนะครับ เนี่ยเขาก็ให้กดอีกตัวนี้ เนี่ยหายไปแล้ว ตัวนี้น่าจะเป็น อ่าหายไปแล้ว เห็นไหม ตัวนี้เขาบอกว่าให้วิ่งถึงสี่สิบแล้วก็กดที่รูปนี้ เห็นไหม เนี่ย จบแล้ว จบด่านเจ็ดแล้วครับผม ก็จบไปแล้วนะครับผม ก็อย่าลืมกดไลค์ กดกดติดตามผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ